สำหรับ Roadmap ของสินค้าที่มาจากค่าย Apple นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้เนี่ย ซึ่งโดยไตรมาสสองเนี่ย ก็ตอนนี้ไตรมาสสองแล้วนะครับ ของปี สองพันสิบสี่ ก็มีการอัปเกรด MacBook Air ปรับ ซี พี ยู ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ราคาก็ใกล้เคียงเดิมนะครับ แล้วตัวเก่าก็ราคาก็จะลงมาแล้วก็หายไปเลยนะครับ ก็มาดูกันไตรมาสที่สองนะครับ ไตรมาสที่สองเขามีการคาดการณ์ว่าในช่วงไตรมาสนี้ก็จะมี Mac MacBook Air มีการอัปเกรดเล็กน้อยว่าไป อันนั้นถือว่าไม่ได้เป็นอัปเกรดอะไรเท่าไหร่ แล้วก็เขาคาดกันว่าช่วงระหว่างไตรมาสที่สองกับไตรมาสที่สาม คือช่วงเดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปด อะไรประมาณนี้ ซึ่งปกติเดือนหกก็จะมีงานของ Apple อยู่แล้ว คาดว่าเขาน่าจะมีการอัปเกรด iMac iMac ก็เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะที่เป็นจออย่างเดียวของ Mac เนี่ย น่าจะมีการอัปเกรด และอาจจะมี iMac Low Cost หรือเปล่า อันนี้ อันนี้ยังไม่ confirm นะครับ เขาคาดการณ์กันนะครับ แต่ว่าสินค้าของ Apple ที่จะออกมาจริงๆอ่ะ น่าจะออกในช่วงไตรมาสที่สาม ต้นต้นไตรมาสที่สาม ก็คือช่วงประมาณเดือนเจ็ด แปด เก้า ช่วงนั้น เขาคาดการณ์ว่าจะมี iPad Air แล้วก็ iPad mini เนี่ย ตัวเดิมนั่นแหละ body เดิมนั่นแหละ แต่จะเป็นการอัปเกรด อัปเกรดให้ดีขึ้น ให้อัปเกรด แต่แต่ว่าเคสตัว body อะไรทุกอย่างจะเหมือนเดิม จะคล้ายเดิม แต่ว่าอาจจะมีอัปเกรด ซี พี ยู ข้างในเป็นตัวใหม่อะไรยังไง เขาคาดการณ์กันนะครับ ในช่วงไตรมาสที่สาม เข้าไตรมาสที่สี่ ถัดมาอีกอันนึงอันนี้น่าสนใจ เขาคาดการณ์กันว่าทาง Apple จะออกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นนาฬิกา ใช้เป็น Smart Watch หรือแต่คาดว่าน่าจะเรียกว่า iWatch นะครับ แต่ว่าเห็นมีประเด็นว่า iWatch รู้สึกจะมีคนจดชื่อไปแล้วหรือเปล่า อันนั้นก็ลองติดตามข่าวกันดูนะครับ ที่ผมว่าตัวนี้น่าสนใจ มันคงไม่สามารถไปเทียบระหว่าง Samsung Galaxy Gear กับ iWatch ของ Apple ได้ ผมว่ามันคนละอย่างนะครับ ผมเชื่อว่า Apple เนี่ย ถ้าจะทำนาฬิกาออกมาเนี่ย น่าจะได้แรงบันดาลใจจาก iPod Nano ผมเดาว่าน่าจะคล้ายๆ iPod Nano ซึ่งมีแอปตัวโทรศัพท์ตัวแอปในเรื่องของการใช้นาฬิกาอยู่ น่าคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น มีระบบปฏิบัติการของตัวเอง แล้วก็อาจจะลงแอปได้เพิ่มได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ notification ได้ แต่เรื่องการจะคุยผมเดานะ ว่าจะสามารถคุยโทรศัพท์แบบอย่างนี้แบบเหมือน Galaxy Gear ได้เลยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งเขาเดากันว่า Apple จะทำ iWatch หรือตัวนาฬิกาอัจฉริยะเนี่ย น่าจะทำมาเป็น สอง ขนาดสำหรับผู้หญิงกับผู้ชายหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ซึ่งอันนี้คือ iWatch ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะสวย หรืออาจไม่น่าจะเหมือน ipod Nano นะครับ แต่ผมกำลังพูดว่ามันน่าจะได้รับแรงบันดาลใจต่อยอดมาจาก ipod Nano นะครับ สำหรับอีกอันหนึ่งที่ผมว่าก็น่าสนใจแต่ไม่น่าตื่นเต้น ก็คือการ All New Design ดีไซน์ iPhone ใหม่เลยนะ น่าสนใจดีก็คือ iPhone ที่เราเห็นเห็นกันใช้ๆกันนี่แหละ iPhone ห้า iPhone หน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วธรรมดานี่แหละ ซึ่งเขาคาดกันว่าน่าจะมีการทำดีไซน์ใหม่ บางคนบางสำนักคาดเดาว่าตัวดีไซน์อาจจะคล้ายๆ iPad Air ก็ได้ อาจจะเรียกว่า iPhone Air หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ซึ่งคาดว่าจะออกมาช่วงไตรมาสที่สาม ต้นต้นไตรมาสที่สาม ถึงไตรมาสที่สี่นะ ก็อาจจะเดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเก้า อะไรประมาณนั้น ซึ่งจะมี iPhone All New Design ในหน้าจอขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ และช่วงเวลาถัดไปอีกหน่อย เขาคาดการณ์ว่า Apple ที วี จะมีการอัปเกรด อัปเกรดตัว Apple ที วี ก็น่าจะมีฟังก์ชัน มีฟีเจอร์ระบบ โอ เอส ใหม่ โอ เอส แปด หรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออาจจะมีการทำ สิบสอง นิ้ว All New Design Ultra Slim MacBook อาจจะมี MacBook ตัวใหม่ออกมาที่เป็น สิบสอง นิ้ว สิบสอง นิ้วไม่ใช่ MacBook Air นะครับ MacBook Air จะมี สิบเอ็ด นิ้วกับ สิบสาม นิ้วนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น MacBook Air ที่เป็นปรับดีไซน์ใหม่หรือเปล่านะครับ รวมกระทั่งถึงมี MacBook Pro อัปเกรดด้วย MacBook Pro อัปเกรดก็คือโน้ตบุ๊กที่เป็นของ Mac นะครับ ซึ่งมีการอัปเกรดตัว ซี พี ยู ใหม่แน่นอน ผมเชื่อว่าเพราะว่าเริ่มมีการอัปเกรด ซี พี ยู ในตัวของ MacBook Air มาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็น่าจะมีการ All New Design ใหม่สำหรับ Ultra Slim MacBook อาจจะเป็น Ultra Book หรือว่าเป็น MacBook ปกติจะมีบางลงเล็กลง แล้วอาจจะใช้เทคโนโลยีของ Retina Display เข้ามาช่วยนะครับ อีกอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าอันนี้อาจจะน่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับปีนี้ และอาจจะออกในช่วง quarter ที่สี่ หรือไตรมาสที่สี่ ประมาณอาจจะเป็นปลายปีหรือก็ต้นปีหน้าในบ้านเรา ก็คือ All New iPhone ห้าจุดห้า นิ้วครับ หน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ย ทาง Samsung เขาก็ทำมาแล้วนะครับ หลายๆเจ้าก็ทำมาหมดแล้ว แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า iPhone จะทำ ห้าจุดห้า คือหน้าจอขนาดใหญ่กว่า iPhone เดิมที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันอาจจะดีขึ้นหรือเปล่า บางลงบางกว่าเล็กกว่าในระบบปฏิบัติการที่ ที่โอเคที่แน่นอน iOS เจ็ด หรือ แปด ก็น่าจะ work ดี ซึ่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสินค้าจะไม่ว่าจะเป็น iMac ทั้งหมดนะครับ มี iMac มี iPad Air iPad mini iWatch iPhone ออกแบบใหม่ เอ่อ Apple ที วี อัปเกรดใหม่ แล้วก็มีดีไซน์ MacBook ตัวใหม่ที่มีขนาดบางลง รวมถึงสุดท้ายปลายปีก็จะมี Samsung เอ้ย จะมี iPhone ที่มีขนาดหน้าจอที่เทียบกับ Samsung แล้วก็อาจจะใหญ่พอๆกันแล้วล่ะ คิดว่าก็ปีนี้ Apple ก็น่าจะมีของเล่นออกมาประมาณนี้ อาจจะมีอุปกรณ์ที่เป็น wearable device ออกมาก็เป็นไปได้ ซึ่งเราต้องคอยติดตามกันดูต่อไป เพราะว่าข่าวส่วนใหญ่ Apple จะไม่ค่อยปล่อยข่าวมาก่อน ข่าวที่รั่วๆออกมานั้นมักจะมาจาก สื่อต่างๆคาดเดากัน ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทที่กำหนดทิศทางทางด้าน ไอ ที อุปกรณ์ device ต่างๆในโลกนี้ ผมคิดว่า Apple ถ้าจะออกอะไรก็น่าจับตา ลองจับตาดูนะครับ